เอาละครับบัดนี้เจ้าแรดดงลองของ <laughs> เนื่องจากว่านามันหล่มคักหล่มแน่ เจ้าแรดดง 11 เลยครับ นามันเละคักเละแน่ เอาแบบนี้เลยบัดนี้ ทดสอบความแข็งแกร่งเครื่อง 9.5 ครับ ครับ แต่ว่าล้อย่ำมาเลย เพราะว่ามันเละแฮงครับ รถใหญ่บ่สามารถสิลงได้ ใส่ล้อเหล็กสองล้อเลยครับ <laughs> ลองของ บ่ได้เล่ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ก็บ่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถาแล้วบัดนี้ อันนี้มันลมแฮง ลมหลายครับ เพิ่นเจ้าของเพิ่น <laughs> รุ่น ลมคัก เอาเบิร์นลูกเบิร์น แฮงหน่อยเอาไปตามหน่อย <laughs> เอาน้ำเทหลายไปเลยนะครับ เอาหมุนไป หมุนไปบุกไป ย่ำป่าหญ้าครับ หญ้าหลาย หว่านไว้แล้ว ข้าวมันบ่เกิด ต้องมาย่ำใหม่ก็สิดำบาดเนี่ย เอา ฮะ ยังมาเล่นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวผม